ธรรมชาติ ใกล้พื้นใกล้ดินแบบนี้แหละครับ
นาว่าเราใกล้บ้านแล้ว เดี๋ยวที่น้องซันออกแบบบ้านนกไปทำไม ฮะอย่าบอกนะว่าน้องซันจะเลี้ยงนก
ครับ
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย
ทำอะไรอะครับ
อ๋อก็แผ่เมตตาให้นกล่วงหน้าเลยเพราะว่ารับรองไม่เกินเดือนไปหวันแน่นอน
โอ้ยณเด่นก็พูดเกินไป
อ๋อ
นี่ณเด่นอย่าไปหูเบาฟังพี่เอิร์ธพี่วินมากครับเอาจริงๆผมก็ไม่ได้เลี้ยงสัตว์แล้วตายง่ายขนาดนั้นหรอกครับ
น้าบอกเลยนะถ้าเกิดเลี้ยงนกเลี้ยงปลาแล้วมันตายง่ายนะไม่ลองเปลี่ยนไปเลี้ยงโคอะ
โคกระบือ
โคโยตี้
เฮ้ย อุ้ยก้นงอนนะครับ นะครับแต่บอกเลยว่านกตัวนี้ครับจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตผม ผมจะเลี้ยงนกตัวนี้จนกว่าจะมีลูกมีหลานมีเหลน
ซิทคอมนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรคตามพรกฉุกเฉิน
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีถ้ามีเธอแค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together.